อยู่บ่ลูกอยู่จ้างานบ่เห็นหยังอยู่แต่งตัวอยู่
อืม
ออกมานี่จะเข้าเดี๋ยวบ่ลูกโพธนามาพอสิบอกประมาณนี้ เอฟ ซี เพิ่นฝากอีหยังมาให้เพิ่นก็อยากเห็นว่าฮอดมือบ่
แม่นฮอดถึงมือลูกสาวบ
นะครับมิน มินนี่เพิ่นก็เลย่ว่าย่านถ้าบ่ได้คลิปเนาะพอยุทธก็เลย มีอารมณ์จักหน่อยหนึ่งบัดทีนี้คล้ายๆจังเพิ่นร้องใจเฮาพวกเงินมาน่ะ
ว่าเราสิเอาไปให้
ว่าเฮามีความซื่อสัตย์บ่ว่าเอามาให้เท่าเนี้ย มันสิมีกินเล็กกินน้อยกินนั่นกินนี่บ่ตามคำครหานินทาที่ให้มาบ่ บ่แม่นว่าอยากได้คลิปคักเนาะ
อืม
จังไปถ่ายกวนน้องกวนนุ่งกวนลูกกวนเต้า
อืม
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของกีฬาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศ พบพ้อกับพญายมเจวันคือเก่าครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ เมื่อนี้ก็มีเรื่องด่วนพี่น้องมีเรื่องด่วน ก็ด้วยทางพญยุทธนี่แหละพี่น้องมีคนโพสต์ว่าให้เล่าเนาะ ว่าเล่าไปหายอดวิวกับน้องน้องอุ๋งอิ๋งเฮานี่ล่ะเออว่าไปรบกวนน้องอยากได้ซะยอดวิวเออ บ่ให้น้องพักผ่อนอีหยังไปจังซี่ล่ะลักษณะเนาะ ลักษณะจังซี่ล่ะเราก็เลยมีอารมณ์จักหน่อยเราก็เลยอยากออกมาชี้แจงให้พี่น้องฟังมื้อนี้นะฮะ มาฟังแล้วสิเว้าไปจังไดเว้าให้เฮาฟังจังไดเหตุผลสาเหตุอีหยังแน่ นะครับเรื่องที่เราไปทายน้องนะก็คือย่านพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นเนาะเพิ่นฝากเงินฝากคำฝากสิ่งฝากของมาจังซี่ล่ะแม่นบ่ล่ะเราก็อยากถ่ายลง YouTube ให้เพิ่นเห็นนำจังซี่นะ ว่าเออนี่ได้ให้น้องอีหลีล่ะเด้ออันนี้อันนี้จังซี่นะมื้อนี้เราสิมาอธิบายพี่น้องฟังสาเหตุเพราะเหตุใดนะเอามาฟังจากปากเราพี่น้องเชิญครับ
ออกมานี่จะเข้าเดี๋ยวบ่ลูกโพธนามาพอสิบอกประมาณนี้ คือ เอฟ ซี เพิ่นฝากอีหยังมาให้เพิ่นก็อยากเห็นว่าฮอดมือบ่นะครับมิน
แม่นฮอดถึงมือลูกสาวบ
มินนี่เพิ่นก็เลย่ว่าย่านถ้าบ่ได้คลิปเนาะพอยุทธก็เลย มีอารมณ์จักหน่อยหนึ่งบัดทีนี้มีอารมณ์หยังกันดิ คันพอยุทธอยากได้คลิปน่ะได้หลายกว่าหมู่ยุทธอยู่กับนางมาตลอดแล้วก็ ของฝากของตอนน่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาจังมามื้อนี้ก็บักหลายแล้วผู้ใดอยากรู้จักว่าพอยุทธรับงานแทนนางซ้ำใดแล้วก็คันถ่ายสุคลิปสุคลิปนั่น
ฮอดบ่ได้นอนพู้นล่ะ
ฮอดบ่ได้นอนก็สะพานให้ลูกสาวหรือให้ทีมงานแม่นพอยุทธรับอยู่ก็
สาว พ่อยุทธก็ยินดีต้อนรับ
รับอยู่กับลูก
กับลูก
นี่อยู่นี่เพิ่นก็เข้ามาเม่นว่าขอบคุณเด้อ
สื่อกลางเอามาลัยไปให้อีหล่า
เป็นสื่อกลางนำไปให้ เพิ่นก็บ่มีให้ตั้งแต่พอยุทธเด้เพิ่นก็มีไปฝากพยาการใช้แหน่ไปฝากแม่แก้มแหน่บ่าวสร้างแหน่บ่าวเอกมาเนี่ยผู้เดียวเนี่ยเพิ่นฝากเพราะพอยุทธก็ฮู้ว่าเพิ่นไปฝากผู้ใดแหน่
ลูกสาว ทีมงานบ่หลับบ่นอน
แต่ละมื้อ บอกง่ายๆว่าไข่ๆจังเพิ่นร้องใจเฮาพวกเงินมาน่ะ
ว่าเราสิเอาไปให้
ว่าเฮามีความซื่อสัตย์บ่ว่าเอามาให้เท่าเนี้ย มันสิมีกินเล็กกินน้อยกินนั่นกินนี่บ่ตามคำครหานินทาที่ให้มาบ่ ไว้ใจได้ส่ำใด พอยุทธก็เลย ต้องถ่ายคลิปเพื่อที่สิให้เจ้าของเงินเจ้าของมาลัยเพิ่นนั่นได้เห็น
เห็น
บ่แม่นว่าอยากได้คลิปคักเนาะ
อืม
จังไปถ่ายกวนน้องกวนนุ่งกวนลูกกวนเต้า
อืม
ฝากพ่อเอกไว้ก็ได้มันบ่แม่นครับพ่อยุทธอยู่กับนางตลอดบ่เพิ่นกันสิให้กันแบบเดเงินให้กันหรือโอนเงินหลายเทื่อต่อหลายที่ครับผมจะเป็นผมจะโอนให้เลยพ่อยุทธทำอะไรไม่เคยไม่เคยสร้างภาพบ่เคยมีคอนเทนต์มีอย่างผมก็เฮ็ดของผมไปว่าถ้าอยากรู้จักตัวผมแท้ๆนั้นเข้ามาหาผมมาถามมาคุยคันฮักผมก็คือฮักครับ
อืมจริงใจกับไผก็คือจริงใจฮักไผก็คือฮัก
จริงใจก็คือจริงใจคันซังเนี่ยผมสิบ่บอกกับไผเลย
เออ คันฮักคือฮักสุดใจไปเลย
เออ ฮักก็ฮักสุดใจ
แม่นว่าแม่นว่าจั่งใดก็ฮักคือเก่าคันว่าได้ฮักแล้วพี่น้อง
แม่น คันซังก็คือซังเลยผมสิเป็นคนที่บ่บ่ไงว่าผมเป็นคนบ่งืดคนเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้เปิดใจนำแนวว่าเฮ็ดจังซี่ไปกวนลูกกวนเต้าผมอยู่กับลูกผมก็คือเฮ็ดคือลูกมื้อคืนลงคลิปเที่ยวเงินไปให้นางนั่นที่จริงเงินเพิ่นบ่ได้โอนให้มื้อนั้นเด้
แต่มื้อวาน
เพิ่นโอนมาให้แต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ก่อน
แต่พอหยุดบ่มีเงินสด
เราก็บ่มีเวลา
บ่มีเงินสดแล้วบ่มีเวลา
เออ
นะครับ
นั่นล่ะพี่น้องฟังแล้วเป็นจังไดนะฮะคงเข้าใจนะครับ สิ่งที่เราไปถ่ายน้องนั่นก็คือเราอยากให้แฟนคลับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากสิ่งฝากของมานั่นเข้าใจเนาะให้เห็นภาพเห็นหยังสิให้เพิ่นเชื่อถือนะเราก็ย้านเขาเจ้าว่าให้เรารับลมคมในเมียนั่นนี่นะอยากยอกซับไป <laughs> แล้วก็เลยเอาความบริสุทธิ์ใจก็คือการถ่ายคลิปนะฮะพ่อพ่อแม่แฟนคลับแฟน เอฟ ซี ที่เพิ่นฝากสิ่งฝากของมาเห็นนะฮะก็มีคนไปโพสต์ไปหยังเนาะไปโพสต์ไปหยังว่าเราหาแต่ยอดวิวจังซี่ไปสร้างคอนเทนต์อยากได้ยอดวิวไปถ่ายน้องบ่ให้น้องได้พักผ่อนจังซี่นะลักษณะนะครับอันนี้ก็เรื่องภายในของเขาเจ้าเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้ไปไปเจาะลึกปานนั้นดอกพี่น้องเฮาก็เอาแต่คำเราเว้ามานี่ล่ะก็คือสาเหตุที่เราได้ไปถ่ายไปหยังก็คือเราเว้าสู่ฟังล่ะพี่น้องบ่แม่นว่าเราอยากได้วิวได้ยอดวิวดอกคันเราอยากได้ยอดวิวนั่นเราถ่ายได้หลายกว่าหมู่แล้วว่าอืมมื้อนี้เราก็เลยมีอารมณ์จักหน่อยเราก็เลยได้ออกมาชี้แจงให้พี่น้องได้ฟังนี่แหละพี่น้องเอาต่อมานี่สิพามาเบิ่งยายอันนี้มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วคู่ปรับของผู้จัดการมาเดียว <laughs> เที่ยวก่อนผู้จัดการมาเดียวมันสิฆ่ากัน <laughs> เชิญออกก็บ่ออกเพิ่นบ่ได้เงินเราขออย่างเดียวได้พี่น้องเราบ่อยากอายเรียนหน้าไปเราขอมานึ่งพึ่งพืชอืมแล้วเก่งคือหยังนี่ยายนี่เราอยู่สุรินทร์ว่าซั่น <laughs> นะฮะมาเบิ่งอาการขอเงินของเราสิเป็นลักษณะใดพี่น้องมาเบิ่งขอไปบ่ขอมาขออีหลาบาดนี้หน้าเวทีเลยมื้อนี้ <laughs> จังๆเลยเอามาเบิ่งพี่น้องเชิญครับ
ลาลาอุ้งอิงลา อุ้งอิงลายายขอรถ
ว่าขอเลขเด้อ
ยายขอรถค่าค่ารถกลับบ้านได้ล่ะ
โอ้ยคนเก่าเนี่ยคนเก่า คนเก่าแล้วคนเดิมแล้ว
อาชีพที่เพิ่นนั่นว่ากัน
เออพาประแดงพาประแดงพาประแดงจนผู้จัดการมาเดียวได้โพสต์หานี่
อย่ามาเว้าเถอะนั่นอย่ามาเว้า
เอ อ
ยายขอค่ารถกลับบ้านได้ล่ะ
ไปหาผู้จัดการมาเดียวก็ได้เอ้ยเอ้ยหาผู้จัดการมาเดียวนั่งอยู่พุ่นพุ่นน่ะ
เศร้าเศร้าปวดหัว
เออ
อุ้งอิงลาลาอุ้งอิงลา น่ารัก
แม่บ่ลือตนเพิ่นตีเพิ่นร้องเพลงจนว่าเมียเพิ่นเมียแตกยาๆอยู่นี่
ลายายเมียยายขอค่ารถกลับบ้าน ขอบคุณหลายๆด้วยล่ะอีหล่าบอกเลขยายได้ล่ะ เอาแก้น้อยจ้าอีหล่าได้จำมือได้ล่ะ โอ้ยจะเป็นทหารเนาะ
เจ้า
เขาไม่ได้อยากอายสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์
เจ้
เมืองหลานดูนี่
โอ้ย สวัสดีเจ้าเด้คนสุรินทร์ไหม
ไปสุรินทร์เนี่ยขอสิมาตรวจ
อยู่อำเภอไหนอยู่อำเภอไหน
ชุมพลบุรี
โอ้ยข่อยรักอ้ายคนสุรินทร์เด้วะ
มาอายยังเขาไม่ได้อาย
บ่อ้ายตัวเจ้ามางานไหนก็ขอค่ารถงานงานนั่นไหม
มาเดียวอยู่ใส่เขาไม่ได้สนใจ
พวนนามาเดียวพูดกันมาเดียวอยู่พูน
บ่อันนี้มวนกว่าอันนี้มวนกว่า
รอบหน้าเจ้าจะไปขอค่ารถอีกบ่
ไปตัวได้หล่าเด้อล่ะ เมืองหลานตาหัก
เอ้ยยายยาย
ฮะ
มืออื่นไปลาดปลาดุกเด้อไปขอค่ารถอีกเด้อ
แซ่บหลาย เมืองหลานตาหักแต่หลานแม่ ไม่ได้ยินมาหลับ วันนี้เมืองหลานตาหักแต่
โอ้ยเราไล่ขนาดว่า <laughs> เราบ่มีอยากอายจักเม็ดอืม เอาให้เราโลด เพราะว่าเราบ่อยากอายแหม <laughs> อันเสี่ยบี้ว่าไปลาบอันนี้ยังก็ลาดปลาดุกเด้อว่าติ เราเข้าใจว่าลาบปลาดุกเหมือนแหมแล้วว่าแซ่บหลายว่าซั่น <laughs> โอ้ยเอาเอา ให้เราไปซะละทำบุญทำทานไปซะละ แต่ว่าไปสู่งานอืมเพิ่นสิไปหาของสิล่ะสู่งานขอนำหมอลำเนาะจักสิว่าจังได๋คนเฮาเนาะเราก็บ่ไปหาทำงานบุญนี่เนาะเขาก็สิบ่รับเราล่ะเราสิกระเลิงจักหน่อยนะเออ นะฮะเอาอีหลาก็ให้เราตัวละให้ร้อยนึงคือห้าร้อยแล้วงั้นบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเสี่ยนนท์พี่น้องเราสิไป cover เพลงของบอสโจบัดนี้พี่น้อง ดี เอ็น เอ อหยังนั้น เออ ให้พี่น้องมาฟังเบิ่งว่าเป็นตะไป cover บ่เป็นตะดันเป็นตะเชียร์ เป็นตะกดไลค์กดแชร์แล้วบ่พี่น้องบัดนี้ มาฟังเสียงเราเบิ่งมื้อนี้เรา โซ่พร้อมเต็มที่เลยว่าเอาไป แฟนคลับแฟน เอฟ ซี สิว่าจังไดเสี่ยนนท์นี่มาฟังเสียงเราพี่น้องแล้วก็อำลาพาจากพี่น้องไปเลยเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คนพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเอาอำลาพาจากพี่น้องไปเลยลาตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องให้มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบออยู่อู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  อู เป็นเป็น